ครับสวัสดีครับมาพบกับร้านนิต้าพามาชมเครื่องมือช่างอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาชมเป็นนะครับ MAKITA แท้วันนี้คือลูกค้านะครับพี่เขาจากภาคใต้นะครับเขาสั่งเป็นเครื่องขัดสั่นนะครับแบบหน้ายาวนะผมเรียกง่ายๆว่าหน้ายาวมันจะมีศัพท์ของทางเทคนิคที่เขาเรียกกันนะแต่ผมเรียกง่าย ๆ ว่าขัดสั่นหน้ายาวนะครับมันก็จะมีหน้าตัวนี้จะเป็นหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ครับแล้วก็จะมีหน้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะครับตัวนี้ผมจะเรียกว่า ขัดสั่นหน้ายาวนะครับ ผมจะพามาดูว่าของปลอมกับของแท้เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนอ่ะเริ่มจากกล่องนะครับ พี่เริ่มจากกล่องนะครับ กล่องอาจจะเลียนพอเลียนแบบได้แต่ว่า อย่างเช่นว่าอย่างเงี้ยครับ บริษัทผู้นำเข้าของไทยคือใครนะครับ แล้วก็ความแข็งของกล่องนะครับเนี่ยสังเกตจากกล่องต่อมา สังเกตจากอุปกรณ์ที่ให้มานะครับเนี่ยมันจะสลักภาษาสลักยี่ห้อMAKITAชัดเจน อย่างนี้ครับยี่ห้อMAKITAชัดเจนนะครับ แล้วก็ถุงนะครับ ยี่ห้อMAKITAแบบนี้นะครับ ถุงเก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็ใบคู่มือMAKITAนะครับ พวกนี้อาจจะอย่างเช่นกล่อง อย่างเช่นอุปกรณ์ยังแอบแอบแบบก๊อปปี้ได้ แต่ทีเนี้ยไอ้ที่ก๊อปปี้ยากหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ก๊อปปี้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยของปลอมกับของแท้พี่ๆแกะดูได้เลยนะครับ บางของปลอมบางตัวเนี่ย มันจะแกะออกได้ด้วยนะครับ เนี่ย มันจะแกะออกได้บางตัวเนี่ย จะติดเป็นสติกเกอร์ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้พี่ๆสังเกตดีๆว่าเนี่ยเขาจะสลักนะครับ เป็นตัวนูนออกมาเลยนะครับ เป็นตัวนูนออกมาเลย แล้วไม่มีที่แกะช่องแกะนะครับ มันจะเนียนไปหมดเลย แล้วก็ชิ้นงานเนี่ย มันจะเนียนไปหมดนะครับ จะเห็นสังเกตง่ายนะครับ ถ้าของแท้กับของปลอมเนาะ อันนี้ผมพามาดูเผื่อพี่ๆ อาจจะเคยเห็น ของปลอม หรือว่าอาจจะเคยเห็นเฮ้ยทำไมMAKITAมันถูกจังซื้อไว้ดีกว่านะครับ ถ้าอยากได้ของแท้ของจริง ๆ ก็พยายามสังเกตหน่อยนะครับผม อย่างเช่นอย่างนี้ Make in China นะครับ นี่ Make in China มี Make in Thailand มี Make in Japan นะครับ คือMAKITAเนี่ยเขาผลิตหลายประเทศนะครับ หลายประเทศของตัวไทยเราเนี่ยก็จะรับมาทั้งของ Make in Japan Make in China แล้วก็ Make in Thailand นะครับ หลักๆนะครับ รับอยู่แค่นี้นะครับสามประเทศนี้นะครับผมหลักๆนะ ไม่ใช่ว่า Make in China เฮ้ยของก๊อปแต่อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ ฐานผลิตเขาอยู่ที่จีนก็มีนะครับโรงงานคุณภาพสูงของจีนเยอะแยะไปนะครับ เผื่อพี่ๆมือใหม่ยังไม่รู้แต่พี่ๆมือเก่าที่เคยใช้จะรู้นะครับ Make in China ก็คือMAKITAนี่แหละแต่ว่าให้สังเกตดีๆนะครับ งานของก๊อปกับของแท้เนี่ยมันต่างกันเยอะ วัสดุนะครับ วัสดุในการผลิตมันก็ต่างกันเยอะนะครับ วัสดุในการผลิตมันก็ต่างกันเยอะนะครับ จับดูจะรู้ว่ามันแข็งแรงทนทานกว่ากันขนาดไหนนะครับผม อีกอย่างที่สำคัญนะครับของแท้เนี่ย เราสามารถลงใบรับประกันออนไลน์ได้นะครับ ของเว็บไซต์MAKITAนะครับ สามารถเอาไปลงได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพวกของแท้เนี่ย ต้องเปิดบิล VAT หรือว่าออกใบกำกับภาษีได้นะครับ สังเกตแค่นั้นเองถามเลยอยากรู้ว่าของแท้ของปลอมออกใบกำกับภาษีเป็นยี่ห้อนี้ได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ใช่แน่นอนนะครับบริษัทใหญ่ๆเยอะแยะเขา ติดใบกำกับภาษีมาให้เลยไม่ต้องบอกครับเขาจะติดใบกำกับภาษีให้ทุกตัวนะครับเหมือนบริษัทนี้ก็ต้องติดใบกำกับภาษีไปให้ลูกค้าทุกตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีภาษีเข้าภาษีออกเนาะพี่ๆน่าจะรู้เนาะมันต้องเสียภาษีทุกตัวตั้งแต่บาทแรกเลยเนาะ นั่นแหละครับถ้าพี่ๆต้องการของแท้อ่ะปรึกษาผมได้แต่แล้วก็มีราคาพิเศษมานะครับแต่ผมไม่ได้เปิดร้านหน้าร้านใหญ่มากมายอะไรนะครับแต่มีสินค้าทุกตัวของ Makita เนาะแค่ยังวันนี้แค่อยากมาบอกความรู้นะครับแล้วก็ จับสังเกตนะครับของแท้ของปลอมมันเป็นยังไงนะครับอยากให้พี่ๆได้เห็นได้รู้ว่าของแท้เป็นอย่างนี้ของปลอมเป็นอย่างนี้อ่ะ ผิวงานมันต่างกันอย่างนี้นะครับอย่างเช่นว่าตัวพลาสติกตัวนี้ถ้าเป็นของปลอมอาจจะแข็งไปเลยนะแข็งไปเลยแบบกระด้างไปเลยแต่เนี้ย พลาสติกที่เขาเอามาทำคือ TPE เนาะ มันจะเป็นพลาสติกที่กันลื่นนะครับกันลื่นนะครับ มันจะนุ่มๆลงไปนิดนึงนะครับกันลื่นส่วนโครงสร้างของพลาสติกตัวนี้ก็จะแข็งแรงนะครับทนความร้อนได้ดีช่องระบายอากาศที่ดีแล้วก็งานที่เขาตัดออกมาเนี่ยครับงานที่เขาตัดเนี่ยมันจะเนียนมันไม่มีแบบว่า ขรุขระออกมาเลยความสม่ำเสมอของชิ้นงานตามร่องไฟต่างๆเนี่ยมันจะละเอียดกว่าคมกว่า แล้วก็สลักไม่มีติดไม่มีแกะออกได้พวกอย่างนี้นะครับ พี่ๆสังเกตประมาณนี้นะครับยังไงถ้ามันมีประโยชน์ยังไงก็พี่ๆก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมจะ หางาน Makita มาให้นะครับแล้วว่างานอื่นๆมาเทียบให้แล้วก็ไปทดลองให้นะครับเป็นนิต้าพาชมเครื่องมือช่างสร้างอาชีพนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ